สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Slay the Runway นี่คือเกม Roblox นะ แต่ว่ามันอาจจะดูไม่ค่อยเหมือนเกม Roblox ก็เถอะ พอเราเข้ามาใน map แล้ว มันก็จะให้เราเลือกว่าเราจะเป็นตัวละครผู้ชาย หรือจะเป็นตัวละครผู้หญิง และแน่นอนพี่นิวก็ต้องเลือกผู้ชาย เฮ้ยไม่ใช่ เลือกผู้หญิงนะทุกคน ก็ทำการกดเลือกตัวละครผู้หญิงไปเลยอ่ะ แล้วเราก็จะได้ตัวละครผู้หญิงมา บอกก่อนนะว่าใน map นี้เนี่ยมันจะเป็น map แบบว่าแนวเดินแบบแฟชั่นอะไรแบบนี้นะ ก็คือเหมือนกับว่าเราอ่ะต้องมาทำการแต่งตัวอ้าวเดี๋ยว มายืนจีบเลยกันตรงนี้ฮะ ไปแต่งตัวดิ ตอนนี้เหลือเวลาประมาณ2นาทีจะแต่งทันไหม แล้วก็จะบอกว่าธีมครั้งนี้เป็นธีมที่ชื่อว่า Lake Walk หรือว่าแต่งตัวเดินทะเลสาบ ทะเลสาบหรือทะเลทรายเนี่ยทุกคน หรือว่าเราต้องมาเลือกชุดตรงนี้ กดได้ไหมอ่ะ อ๋อ นี่ไงกดใส่เข้าไปได้ โอ้โห สวยงาม เปลี่ยนสีชุดได้ด้วยนะ เอาสีอะไรดี สีแบบว่าเดินทะเลทรายเหรอ เอาสีออกน้ำตาลน้ำตาลไหมสีนี้แหละ สวยงาม เดี๋ยวตอนนี้เหลือเวลา1นาทียังไม่ได้ผมเลย ผมอยู่ไหน ผมทำตรงไหน อันนี้อะไร อันนี้แต่งหน้าเอาแต่งหน้าก่อนละกัน อ๋อ นี่คืออะไร ปัดแก้ม ปัดแก้ม เอาแนวไหนดีเนี่ย เอาแรกละกัน ต่อไปก็เติมคิ้วเข้าไป คิ้วสีอะไร สีนี้แหละ สีนี้สวยแล้ว เอาสีอ่อนกว่านี้หน่อย โอเค ต่อไปก็เป็นดวงตา ดวงตาเอาแบบไหนดี แบบนี้สวย แล้วก็เปลี่ยนสีตาด้วย เอาสีฟ้าเข้มหน่อยละกัน สวยงาม ต่อไปก็จะเป็นจมูก นี่เรามาแบบหน้าโล้นๆเลยนะ แล้วเราก็มาแต่งทีเดียว แล้วตอนนี้มันก็ใกล้จะหมดเวลาด้วยนะ เอาเป็นจมูกทรงนี้ก็แล้วกันนะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเฉดสีจมูกได้ด้วย อ่ะ ประมาณนี้ แล้วต่อไปก็เป็นปาก เฮ้ย ตอนนี้เหลือ24วิแล้ว ยังไม่ได้ใส่ผมเลย ปากแบบไหน ริมฝีปากแบบนี้แล้วกัน ต่อไปผมอยู่ไหน ขอใส่ผมก่อนได้ไหม มันจะหมดเวลาแล้ว อ๋อ นี่ไงต้องมาทำผมตรงนี้ เดี๋ยว ทันไหมเนี่ย ใส่ผม โอ้ไม่เอา เดี๋ยว เอาทรงไหนล่ะ โอ้ยทรง อ้าวโห ไม่ทันแล้วทุกคน นี่เราไปเดินแบบแล้วอะมาแล้วการเดินแบบ โอ้โห ดูไฮแฟชั่นมาก โอ้โห จะบอกว่านี่คือคนแรกที่เดินออกมานะ เขามีกระเป๋าด้วยอะแล้วก็แว่นตาสีเขียวนะ แล้วก็ชุดสีเขียวทั้งตัวเลย แต่งมาขนาดนี้ เอ้า เดี๋ยวมีการโหวตให้เพื่อนด้วยอะแต่ว่าคนเมื่อกี้นี้เราโหวตไม่ทัน แล้วเพื่อนคนนี้ก็มาแล้ว โอ้โห เดินทีนึงนี่คือ <laughs> อุ้ยอะไรอะมีใครให้อะไรอะอุ้ย มีการจุดพลุด้วยเหรอ ให้3ดาวแล้วกันนะ อ๋อ มีการให้ของขวัญกันด้วยทุกคน นี่ไง สามารถส่งของขวัญให้เพื่อนได้ด้วยนะ และนี่ก็คือเพื่อนคนต่อมา โอ้โห แจ่มวาวมาก อันนี้แต่งตัวแบบว่ามาแนวคาวบอยเลยอะให้ไป3ดาวก็แล้วกันนะ แล้วจะกดส่งของขวัญยังไง ตอนนี้เราไม่มีของขวัญสักชิ้นเลย คนต่อมา โอ้โห อันนี้แต่งแนวไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ มีทั้งผ้าพันคอ มีทั้งกระเป๋าคาดอก แล้วก็คนนี้ให้สัก2ดาวก็แล้วกันนะ แต่งตัวไม่ค่อยตรงธีมเท่าไหร่ จะบอกว่าแต่ละท่าโพสนี่คือดีมาก แล้วก็สังเกตไหมว่าในแมปนี้เนี่ย ผมนี่คือแบบว่าพลิ้วมากเลยอะแต่งหน้าเหมือนบาร์บี้เลย เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้อะให้ไป3ดาวเลยก็แล้วกัน คนต่อมาเป็นผู้ชายนะโอ้โหนี่เขาแต่งอะไรมาบ้างเนี่ยดูเหมือนเขาทำไมหน้าแข็งจังล่ะหน้าดูแข็งมาก ให้แค่1ดาวก็พอเพราะดูแล้วเขาไม่น่าจะแต่งตัวมานะ แต่ว่ามีการโพสท่าด้วยนะแต่ว่าหน้าแข็งมากนะคนต่อมาอุ้ยคนนี้คือแต่งมาเหมือนบาร์บี้เลยแต่งหน้าได้น่ารักมากอ่ะแล้วเอาอะไรคาดเอวน่ะให้3ดาวก็แล้วกันนะโพสท่าหน่อยโพสท่าหน่อยโอ้โหนี่ก็ยืนแข็งเลย <laughs> คนต่อไปโอ้โหเดี๋ยวนะอันนี้ ไม่ได้ใส่ทรงใส่เสื้อมาเลยหรือไงนะมีแต่เกาะอกด้านในเฮ้ยแต่จะบอกว่าคนนี้ทรงผมสวยแล้วก็แต่งหน้ามาสวยมากนะให้ไป3ดาวก็แล้วกันนะคนต่อเอานี่มันเรานี่หว่า <laughs> นี่เรามาแนวไหนเนี่ย โหวตให้ตัวเองได้ปะเฮ้ยทุกคนมันบอกว่าคุณไม่สามารถโหวตให้ตัวเองได้โพสท่าตรงไหนเด้อโพสท่าเอานี่ไงโพสท่า โพสท่าค่ะโอเค ไม่น่าจะมีใครโหวตให้เรานะ <laughs> คนต่อมาอุ้ยเขามีแบบว่าหมาชิบะเกาะไหล่มาด้วยอ่ะน่ารักมากอ่ะคนนี้ก็ดูดีนะก็โหวตให้ไป3หัวใจก็แล้วกันนะยังไม่หมดนะทุกคนมาอีก เดินทีนึงนี่คือกระโปรงนี่นะเฮ้ยคนนี้ก็คือแต่งมาเหมือนบาร์บี้มากอ่ะแต่รู้สึกว่าเขาก็อุ้ยมีคนให้ของขวัญด้วยอะคนเนี้ยยังไงดีล่ะให้3ดาวแล้วกันนะเพราะว่าเขาแต่งตัวน่ารักมากอ่ะแล้วก็คุมโทนมากยังไม่หมดนะทุกคนผู้เข้าแข่งขันเยอะมากคนต่อมาคือจะบอกว่าคนนี้เนี่ยก็แต่งชุดเหมือนพี่นิวเลยนะแต่ว่าเขาดูดีกว่าพี่นิวอ่ะให้3หัวใจแล้วกันนะอ่ะตอนนี้เราก็โหวตไปแล้วแล้วก็มีการโพสท่าด้วยหมดเวลาแล้วมาดูกันว่าพี่นิวจะติดอันดับไหมใครคือซูเปอร์โมเดลใครคือซูเปอร์โมเดลใคร อ๋อคนที่มีหมาชิบะ ว้าวแล้วก็เธอคนนี้ อุ้ยที่หนึ่งก็โอเคนะก็ถือว่า3คนนี้นี่ก็ได้อยู่ขอแสดงความดีเราได้มา280เหรียญรู้สึกว่าพี่นิวได้ที่9นะนี่ไงได้ที่9อุ้ยแต่เราก็มีเพื่อนโหวตให้เหมือนกันนะต่อไปคือทีม Library หรือว่าห้องสมุดแล้วมันก็ให้เรามาแต่งตัวแล้วรู้สึกว่ามีเวลาแต่งตัวประมาณ5นาทีนะครั้งแรกที่เราเข้ามาน่ะมันเหลือเวลาแค่2นาทีใช่ไหมทำให้เราแบบทำอะไรไม่ทันเลยเดี๋ยวคราวนี้ไปเลือกทรงผมก่อนดีกว่านะอุ้ยจะบอกว่าทรงนี้สวยอะเอาแบบผมตรงยาวเลยก็แล้วกันนะทีม Library เหรอ มันก็จะเป็นธีมแบบห้องสมุดเอาผมออกแนวสีน้ำตาลอมดำแล้วกันนะแล้วก็ทำการบันทึกเอาสีนี้แหละแล้วก็เอาผมทรงนี้แหละอุ้ยผมยาวสวยงามมาทุกคนสวยมากต่อไปเดี๋ยวไปแต่งหน้าเลยด้วยกันนะแต่งหน้ามาแต่งหน้าตรงนี้แหละอ่ะธีมห้องสมุดเอาซะไปไม่ถูกเลยค่ะนี้อ่ะเอานี้แล้วกันนะมีกะหน่อยๆต่อไปก็มาทำการใส่คิ้วอ่ะเฮ้ยจะบอกว่าคิ้วทรงนี้ก็สวยนะเอาแบบเป็นคิ้วเข้มๆหน่อยละกันโอเค ดวงตา อุ๊ย ดวงตานี้สวย เป็นดวงตาที่แบบว่ากลมโตนะทุกคนนะ แล้วเราก็เปลี่ยนสีตาได้ เอาสีตาออกแนวเข้มๆแล้วกัน สวยงาม ต่อไปก็เป็นจมูก รู้สึกว่าในรอบนี้เราน่าจะเตรียมตัวมาดีนะ จมูกเอาแบบไหนดี พี่นิวว่าจมูกแบบนี้แหละ ดูดีสุดแล้วนะ เอาปากแบบแองเจลิน่าโจลี่เลยไหมล่ะอันนี้คือจะบอกว่าปากมันวาวมาก เอาเป็นปากนี้ก็แล้วกันนะทุกคนนะ แล้วก็ทาปากออกแนวสี เอาสีนี้แล้วกันนะ เอาเป็นปากสีนี้แหละ อ่ะ สวยแล้ว โอเค ทุกคน จะบอกว่าหน้าตาเหมือนสาวหมวยผสมสาวยุโรปอะแล้วต่อไปเราก็จะไปเลือกเสื้อผ้ากันนะ ในรอบนี้เรามีเวลาเตรียมตัว เอาเป็นชุดนี้ดีไหมชุดนี้สวย เอาเป็นสีอะไรดี เอาเป็นสีขาวแล้วกันนะทุกคนนะ จะได้ดูแบบคลีนๆอะไรแบบนี้นะ แล้วเราสามารถเลือกพื้นผิวของเสื้อผ้าได้ด้วยนะ อุ๊ยลายนี้สวย เอาเป็นลายนี้กันแล้วกันนะ โอเค บันทึกไปเลย รู้สึกว่าตอนนี้เหลือเวลาประมาณ2นาที เดี๋ยวใส่ของเข้าไปก่อน รองเท้าเอาคู่นี้ไหมใส่เข้าไปฟึบ นี่ได้รองเท้ามาแล้ว เป็นรองเท้าส้นสูง รองเท้าเป็นสีดำก็แล้วกันนะทุกคนนะ นี่เห็นรองเท้าไหมนี่รองเท้าเรา ซึ่งพี่นิวนะเอาเป็นกระเป๋าถือแบบนี้เห็นไหมเป็นกระเป๋าถือแบบนี้เฮ้ยสวยอะแล้วดูตอนเดินนี่คือผมพลิ้วมาก มีอะไรอีกไหมให้เราแต่งอะตอนนี้เหลือเวลาประมาณ40วิกับธีม library หรือว่าธีมห้องสมุด มีอะไรอีกไหมให้เราแต่ง ตรงนี้มีอะไรอีก อันนี้สร้อยอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะกำไลข้อมืออยู่นี่ เอาสีอะไรดี สีฟ้าแล้วกันนะอ่ะโอเค ตอนนี้เราก็ใส่กำไลข้อมือมานะ แต่งแค่นี้พอไหมกับธีม library ถ้าเกิดเราแต่งเยอะกว่านี้ มันจะดูรกเกินไปนะ เรามายืนเทียบกับเพื่อนเราซิ โอ้โห นี่เราเป็นสาวใสมากเลยอะแล้วก็หมดเวลานะทุกคน มันก็ให้เรามาเดินแบบ อ้าว มาดูกัน คนแรกคือเธอคนนี้มาด้วยลุคผมสั้น ก็โหวตให้เพื่อน3หัวใจก็แล้วกันนะ ตอนแรกเรียกว่าดาวเรียกผิดต้องเป็นหัวใจ เพราะว่าในแมปนี้มันเป็นการโหวตหัวใจ คนต่อไปมาด้วยกางเกงยีน แล้วก็เสื้อเอวลอย คนนี้ก็แต่งตัวดูดีนะอ่ะให้ไป3ดาวเหมือนกันนะ แล้วเธอก็มีกระเป๋าถือมาแล้วด้วย อุ๊ย จะบอกว่าเธอทาเล็บสีดำด้วยอะซึ่งพี่นิวลืมทาเล็บมา แล้วคนต่อไปผมทรงเดียวกับเราเลย มาด้วยผมยาวตรงพลิ้ว โอ้โห รู้สึกว่าเธอคนนี้แต่งตัวเหมือนกับว่าบ้านเธอหนาวมาก แล้วก็ใส่แว่นด้วยอ่ะให้ไป3ดาวเหมือนกันนะ ส่วนคนนี้ โอ้โห มาด้วยลุคผ้าพันคอสีแดง แล้วก็แว่นตาสีแดง แล้วก็โอ้โหใส่เลกกิ้งลายขวางมาอีก จะบอกว่าเธอใส่ชุดเข้าไปเยอะมากเลยอ่ะ พี่นิวว่าเธอใส่ชุดเข้าไปเยอะเกินไปนะ ให้ไป2หัวใจก็พอ คนต่อมาคือเธอคนนี้ โอ้โห รู้สึกว่าเธอคนนี้ก็ใส่ชุดทับเข้าไปหลายชุดมากๆ จนไม่รู้ว่าชุดไหนคือชุดจริงเลย ให้ไป2หัวใจก็พอ คนต่อมาเป็นผู้ชายนานๆทีจะมีผู้ชายมาเดินแบบนะ โอ้โห จมูกเขียวมา เดี๋ยวแล้วก็ทาเล็บสีดำด้วยนี่มีปลอกคอด้วย ให้2 ดาวแล้วกันนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่านายแต่งลุคไหนเนี่ยคนต่อมานั่นคือไม่ใช่เราโอ้คนนี้มาแนวตุ๊กตาบาร์บี้อีกแล้วจะบอกว่าก็สวยนะสวยเลยแหละให้3 ดาวก็แล้วกันนะรู้สึกว่าเธอคนนี้แต่งเหมือนบาร์บี้มากๆเลยคนต่อไปเป็นเราได้หรือยังก็ยังไม่ใช่เราอีกอุ๊ยเธอคนนี้แต่งเหมือนสาว Y2K เลยอะมันได้นะให้ไป3 ดาวเหมือนกัน เธอมีหูฟังด้วยแล้วก็มีกระเป๋าคาดอกด้วยนะสุดยอดสุดยอดคนนี้คือสวยเลยสวยเลยต่อไปมาแล้วในที่สุดเราก็มาแล้วว้าวมีใครให้ของขวัญเราไหมคะมีใครให้ของขวัญเราไหมไม่มีเลยเหรอขอโพสท่าหน่อยนะ ขอของขวัญได้ไหมคะ ไม่มีเลยเหรอคะของขวัญนะคะบวชให้เราด้วยนะคะขอบคุณนะคะและแล้วก็หมดแล้วมาดูกันว่าใครจะติด top 3หรือพี่นิวจะได้ที่1หรือไม่เต้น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  อ่ะไม่ใช่อุ้ยผู้หญิงดุดันอุ้ย อุ้ยคนนี้ได้ เฮ้ย โอ้ my god ด้วยคะแนนโหวต24 คะแนนโอ้ my god แล้วก็จะบอกว่าถ้าเกิดเราเล่นครบ 20 นาทีเราจะได้หมาชิบะเกาะไหล่มาฟรีนะ แล้วตอนนี้พี่นิวก็ได้รับหมาชิบะฟรีแล้วเย้ แล้วเราก็สามารถเอาหมาชิบะมาเกาะไหล่ได้ต่อไปถ้าเกิดเราเล่น 40 นาทีเราจะได้แว่นนี้มาโอ้โหสวยมากก็ลองเข้ามาเล่นดูกันนะเพราะว่าในแมปนี้คือแบบว่าแปลกใหม่มากตัวละครเราสวยเลยทีเดียวนะแล้วยังมีลำดับของซูเปอร์โมเดลด้วยนี่ตอนนี้พี่นิวเป็น Star Inspire นะถือว่ายังอยู่ในระดับที่ต่ำนั่นเองวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะแมปนี้สนุกมากจริงๆเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะบ๊ายบุยจะบอกว่าเราก็แต่งมาสวยแหละแต่ พอเห็นชุดเพื่อนเราเรายอมก็ได้มั้ง ชุดสวยมากเลยเธอ Let's go Let's go นี่ตอนนี้เราแต่งเป็นทีม Frozen นะอุ้ยทำไมคนนี้เดิน2 คนนะอุ้ยมีการเดิน2 คนด้วยเหรออุ้ยแจ่มมากเพิ่งรู้ว่ามีการเดิน2 คนด้วยให้ของขวัญให้ของขวัญให้ของขวัญไปเลยนี่ให้ของขวัญเพื่อนไปเลยโอ้ my god เธอคนนี้โอ้ my ชุดสวยหน้าก็สวยแต่งหน้าก็สวยเดี๋ยวนะให้4 ดาวเลยเอาของขวัญไปเลยเอาไปเลย <laughs> สวยมากสวยมากเฮ้ยเรามาแล้วเรามาแล้ว Let it go Let it go โอ้โหพอเรามาปุ๊บเราดู drop ไปเลยนะหลังจากเจอคนที่แล้วเราก็โพสท่าสู้แล้วกันนะเอ้ยมีคนให้ของขวัญเราด้วย <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณได้ของขวัญแล้วนะคะและแล้วก็ได้เวลาประกาศผลมาดูกันว่าพี่นิวจะติด1 ใน 3หรือไม่เราจะได้เป็นสุดยอดโมเดลไหมมาดูเอ้ย โอ้ยคนนี้มาคู่ได้เลยอุ้ยอุ้ยคนนี้ชุดสวยที่พี่นิวโหวตให้อุ้ย เอ้ยก็ฮะเดี๋ยวนะคนแรกคนที่ที่หนึ่งนี่คือยังไงเนี่ยเดี๋ยวนะดูเหมือนว่าคนที่ที่หนึ่งมันก็ไม่ค่อยตรงตามธีมเท่าไหร่นะแต่พี่นิวได้ที่5เย้ได้ที่5ก็ยังดี